สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และนี่คือไฟเสริมพกพาที่ติดได้ทุกที่ใช้ได้ทุกเครื่อง หรือว่าถ้าไม่มีอะไรจะติดเลย ผมก็จัดขาตั้งกล้องที่เป็นไตรพอดมาด้วย เพื่อที่จะวางได้ทุกที่เลยครับ <laughs> ครบวงจรครับ นี่อ่ะคือผมอยากจะบอกว่าอ่าปกติทุกวันเนี้ยคนใช้มือถือกันเยอะในการทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วบางครั้งการที่จะพกไฟสตูดิโอใหญ่ๆแบบที่ห้องผม ผมใช้อย่างนี้อยู่ อย่างนี้อยู่ บางทีมันอาจจะไม่สะดวกนะครับ เขาก็เลยมีการคิดค้นไฟพกพาตัวเล็กๆ ประมาณนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเอาไปใช้ได้ทุกที่ครับ ต่อไปนี้เวลาผมไปถ่ายข้างนอก ผมก็มีไฟเสริมตัวนี้แหละทำไมถึงต้องมีตัวนี้ เพราะว่าในการถ่ายวิดีโอเรื่องแสงเป็นสิ่งที่สำคัญ เดี๋ยวผมปิดไฟทั้งหมดให้ดู ถ้าสมมติว่าแสงไม่ดีมันจะเป็นประมาณนี้ ภาพมันจะออกมาค่อนข้างมืดหน่อยนึง มีแสงเท่าที่มี บางทีมันไม่พออันเนี้ยผมอยู่ในห้อง ผมสามารถเปิดไฟ ผมจัดไฟได้ แต่ถ้าเกิดออกไปอยู่ข้างนอกล่ะครับ เราไม่สามารถที่จะเปิดไฟจัดไฟอย่างนี้ได้ไง เพราะฉะนั้นตัวช่วยเดียวที่มีก็คือไฟที่เราพกไปแบบนี้นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคเปิดไฟทั้งหมด อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ไฟตัวนี้มันมีดีอะไรยังไงแบบไหนบ้าง ทำไมผมจึงตัดสินใจเลือกตัวนี้มาครับ ตัวนี้ อ่า ยี่ห้อนี้ครับ tnw D ยี่สิบห้า นะครับ เป็น LED Mini Creative Light Mobile Camera Universal นะครับยาวเต็มยาวจังเลยก็คือเป็นไฟพกพาที่ผมบอกกันแหละไฟเสริมนะครับอ่ะมาแกะดูกันนะครับว่าในกล่องได้อะไรมาบ้างฮึบอ่านี่ผมก็เพิ่งได้มาผมก็เพิ่งไม่เห็นตัวจริงเลยเหมือนกันนะ ดูแต่ตัวอย่างมา นี่อ่าถ้ามองเห็นหลอดไฟสองสีอย่างนี้ แปลว่าน่าจะปรับแสงปรับสีได้ด้วยนะครับ นี่เฮ้ยเท่มาก มองข้างหลังเหมือนแบบไฟตามสตูดิโอแบบที่เขาถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเอ่อเวลาออกโทรทัศน์อย่างเงี้ย เอออย่างนั้นเลยนะครับอ่ะมาดูกันละกันครับ อุปกรณ์ที่ให้มาเหมือนโอ้โหเพียบ เพียบอ่าอุปกรณ์เต็มหมดเลยครับอ่ามีทั้งเป็นเมาส์สำหรับแบบใส่เสียบอะไรก็ได้โอ้ตัวหนีบก็มีอ่ะเดี๋ยวแกะให้หมดเลย นี่เอเป็นตัวหนีบอย่างนี้นะครับ คือเราก็ติดปุ๊บแล้วก็เนี่ยไปหนีบไปทุกที่ อันนี้ใช้กับมือถือก็น่าจะดีนะครับ ผมว่านะ เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเยี่ยมอ่ะแล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จนะครับใช้สี่นะแล้วก็จะเป็นเหมือนเนี่ยเหมือนตัวเมาส์ที่แบบหมุนหมุนเลื่อนแล้วก็อันนี้คือตัวเหมือนตัวยึดยึดจับเหมือนตัวจับมือถืออ่ะประมาณนั้นนะครับแต่เป็นของไฟนะเฮ้ยแกะไม่ออกอึ๊บอ่ะนี่อ่าจะเป็นของไฟตัวนี้เลยนะครับ คือแบบน่าจะหมุนได้ไหมอ๋อนี่ด้านนี้อึ๊บอ่าไม่ใช่ละเป็นที่จับมือถือด้วย แสดงว่าเราตัวเนี้ยยึดกับมือถือของเรา ส่วนไฟเอาไว้ติดที่ตัวนี้ใช่ไหมมีช่องสำหรับติด เฮ้ยแจ๋วนี่ เป็นช่องติดไฟเลยอ่าก็คือมันเป็นขาตั้งมือถือแหละเรามือถือเสียบฝั่งนี้ปุ๊บตัวนี้ก็เป็นไฟ และก็สามารถหมุนได้เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยใครเป็นคนคิดครับสุดยอดสูฮกเลยครับคารวะเลยนี่เฮ้ยเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริงอ่าโอ้อ่ะอุปกรณ์ครบพร้อมเห็นไหมครับหรือว่าตัวนี้เป็นตัวหนีบนะครับถ้าเป็นตัวหนีบนี้ก็ต้องใส่กับนี่นี่เราหมุนตรงนี้เข้าไปนะครับอ่า หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปประมาณนี้นะครับ ล็อกได้ปึ๊บแล้วเราก็ไปหนีบเลยเราอยากจะไปไว้ตรงไหนอย่างเช่นบางทีอ่า อยากจะเอาไฟไว้เออผมปรับดีๆก่อน อ่ะโอเคอยากจะหนีบกับอะไรเดียตรงไหนก็ได้ที่มีอยู่เนี่ยอ่ะเนี่ยแหละอยากจะหนีบ หนีบกับนี่อ่ะนี่เราหนีบไปได้ ปึ๊บเห็นปะ นี่ เนี่ย เห็นไหมครับนี่เราสามารถหนีบได้เลยปึ๊กปล่อยทิ้งไว้เลยเห็นไหม หนีบได้ทุกที่ครับเฮ้ยดีสุดๆไปเลยโอ้โห สุดยอด อ่ะมาครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาลองใช้ไฟกันดูดีกว่าครับอ่าตัวไตรพอดเดี๋ยวค่อยทีหลังเพราะว่าอันนี้ผมซื้อมาเป็นเซตตั้งหากแต่ไม่จำเป็นก็ได้ซื้อแค่ไฟอย่างเดียวก็ได้ถ้าเกิดที่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับอ่าโอเคเราถอดไปให้หมดนะเราดูที่ตัวไฟของเราตรงนี้ก่อนนะครับที่ตัวไฟของเรานะครับอ่าด้านข้างด้านข้าง ปุ่มทั้งหมดจะมีอยู่ตรงนี้จะมีรูปบอกอยู่ปุ่มเปิดปิดปุ่ม S ปุ่มบวกปุ่มลบนะครับซึ่งมันคืออะไรบ้างนั่นน่ะสิครับผมเพิ่งได้มายังไม่ชัวร์อ่าอันนี้เขามีบอกอยู่ผมว่าปุ่มโหมดปุ่มเพิ่มลดแสงแค่นี้เองเหรอ เออ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับอ่ะโอเคมาดูกันครับอันนี้ครับปุ่มแรกคือปุ่มเปิดปิดเครื่องเราลองดูกันนะ กดไปกดค้าง อ่ะต้องกดค้างในการบอกอุ้ยแสบตาไม่น่าเผลอไปมองเลยนี่ครับมีแบตเตอรี่บอกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดเครื่องเอาลดแสงก่อน เป็นระบบกดค้างกดทีเดียวอ๋อกดเป็นระบบกดหนึ่งครั้งครับกดหนึ่งครั้งนี่คือไฟเบาสุด อ่ะนี่นะไฟเบาสุดเป็นอย่างนี้ถ้าผมจะค่อยๆเพิ่มความแรงให้ดู อ่ะนี่มีเท่านี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าระดับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปรับเบาแรงได้ตามนี้นะครับแล้วตรงนี้จะสังเกตเห็นว่ามันมีสีส้มกับสีขาวเห็นไหมครับก็ยังเป็นไฟสองสีอยู่ถ้าได้กดปุ่ม S ตัวนี้ผมเบากว่าแล้วกันนะอ่ะ ถ้ากดปุ่ม S ตัวนี้เพื่อปรับแสงนะครับเดี๋ยวลองดูนะ อ่าไฟขาวอย่างเดียวนี่ไฟเหลืองอย่างเดียวนี่ไฟผสม เออก็ง่ายๆดีนะครับนี่อ่าเผื่อบางทีอยากได้ไฟขาวใช่ไหมอยากได้ไฟเหลืองอ่าได้ไฟผสม อ่าอันนี้อยู่ที่ว่าเราจะใช้งานตรงไหนอะไรยังไงเลยนะครับอ่ะ บางทีอ่าบางทีเมื่อกี้มันอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับเหมือนอย่างนี้อ่าบางทีมันมืดอยู่เราเพิ่มแสงเข้าไปการใช้แสงก็คือดูว่าส่วนไหนมืดเราก็เติมแสงเข้าไปทางนั้นเหมือนอย่างเนี้ยทางนี้ค่อนข้างมืดเราจะเติมแสงมาทางด้านข้างนี้อ่าแต่อย่างนี้มันก็จะเยอะไปเราจะถอยไปไกลหน่อยนี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้ถ้าอย่างนี้มันใกล้ไปไฟเยอะเกินเห็นไหมตรงนี้มันโอเวอร์เกินถอยมาถอยมาถอยมาให้ภาพมันสวยผมภาพอยู่ใกล้ๆอ่ะ ให้ดูใกล้ๆอะไรอย่างงี้อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีไฟ เห็นไหม ดูบริเวณนี้จะเห็นชัดตรงนี้ไม่มีไฟตรงนี้มีไฟ เห็นไหม ชัดไหมแต่อยากใกล้เกินใกล้เกินแสงโอเวอร์เห็นไหมสีมันเปลี่ยน ประมาณนี้ อันนี้มีไฟ นี่ไม่มีไฟ นี่มีไฟ นี่ไม่มีไฟอ่าอันนี้คือแบบระยะแบบใกล้ๆเลยนะแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือไม่ได้แบบโอ้ยแบบขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใช้ในการถ่ายหน้าเราหรืออะไรเงี้ยมันจะเห็นชัดเรื่องของเงามุมตกกระทบอะไรพวกอย่างนี้นะครับอ่าครับซ้ายถ้าอยากได้โทนแบบว่าอุ่นๆหน่อยก็อย่างนี้จะออกมาเป็นนะถ้าใกล้ๆมันจะแบบออกเหลืองๆไปถ้าออกไกลๆหน่อยมันก็จะไม่เห็นเหลืองมันจะเป็นโทนภาพโทนของภาพมันจะอุ่นมากขึ้นนะครับอ่ะ สังเกตนะเดี๋ยวผมปรับกดเปลี่ยนให้ดูฟังเสียงการเปลี่ยนอะไรกันนะ เห็นไหมนี่โทนออกออกแบบขาวๆแข็งๆหน่อยอันนี้จะอุ่นๆโค้งๆหน่อยอบอุ่นหน่อยนึง เห็นไหม เปลี่ยนแค่นี้นิดเดียวโทนของภาพเปลี่ยนเลยนะครับ เห็นไหม อ่าอยู่ที่เราแล้วครับเราสามารถเลือกใช้ได้นะแล้วก็ปิดอีกทีกดปุ่มบนค้างปุ๊บปิดไปนี่เฮ้ยเท่ฮะ ผมสามารถเอาตัวเนี้ยไปแทนที่อยู่ที่ขาตั้งกล้องของเราเองนี่แล้วก็ใส่แทนขาตั้งกล้องเก่าเพื่อที่เราจะสามารถติดไฟเข้าไปที่หลังตรงนี้ได้เสมอดีมากเลยครับตัวนี้โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดไอเดียดีนะครับนั่นแหละอ่ะวันนี้ผมบอกไปนะครับอุปกรณ์มีพร้อมใช้เลยนะโอเคนี่คือเรื่องของไฟตัวนี้นะครับทีนี้ครับมาเรื่องของไตรพอดเผื่อเพื่อนๆบางคนซื้อไปด้วยนะครับ ไตรพอดเนี่ยพูดง่ายๆนะก็คือขาตั้งกล้องนั่นแหละแต่มันเป็นไซส์เล็กเหมือนแบบเอาไว้สำหรับวางไฟโดยเฉพาะเลยนะครับนี่เห็นไหมอ่าเป็นหัวบอลด้วยเฮ้ยโอ้โหแจ๋วอ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ อ่า ทาดามมันจะเป็นขาแบบนี้ครับ นะ ปึ๊บนี่ มันแบบว่าเอาไว้ตั้งกับพื้นอีกทีหนึ่งก็ได้หรือว่าจะแบบจะใช้ไงก็ได้ใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่เราการใช้งานนะอ่าหรือว่าก็เอาไว้ต่อกับพวกขาตั้งอีกทีนึงหรือว่าจะยึดตรงไหนเงี้ยอยู่ที่เราปรับเปลี่ยนได้นะครับเป็นขาแล้วก็อันนี้เป็นหัวลูกบอลนะครับการเป็นหัวลูกบอลหมายความว่ามันก็จะสามารถปรับได้อิสระมากกว่านะนี่ผมก็ชอบนะอะไรที่เป็นหัวลูกบอลอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะปรับหมุนตรงนี้ได้ สมมติว่าเราติดไฟปุ๊บเราอยากได้ไฟแบบเฉียงมาหน่อยนึงก็ปิดเลยแล้วก็ล็อกอะไรประมาณเนี้ยดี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  นี่ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ให้ดูเดี๋ยวใช้ให้ดู ปึ๊บอ่าแต่อันนี้ตรงขาขานี้มันได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อ๋อมันถอดได้อ่านั่นแหละครับนี่มันก็จะเป็นขาอย่างนี้นะครับเราก็เอาไฟติดได้นะนี่ ติดตรงนี้ไปเลย อึ๊บอ่ะแล้วก็หมุนล็อก โอเค นี่ สมมุติว่าใช้ไฟตรงๆ นี่ประมาณนี้เห็นไหม อ่า ที่จะใช้ตรงๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เปิดใช้ได้ปกติ ดาม เฮ้ย มันเบี้ยวอ่ะ อยากจะหมุนหน่อย หมุนเลย หรือมันก็อยากจะปรับมุมองศา อยากใช้เป็นแนวนอน อะไรเงี้ย ได้ เห็นไหมครับ perfect ไอเดียสุดยอด โอ้โห เฮ้ย คือครบอ่ะ ครบ ครบเครื่องเลยบอกเลย ตั้งแต่ผมใช้ไฟอะไรพวกนี้มา เจอตัวเนี้ยถูกใจมากนะครับ พวกขาพวกเนี้ย อ่า นี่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  อันนี้มันแยกออกมาเพื่อใช้เป็นแบบขา นี่ก็ได้ ขาที่ถืออะ นึกออกปะ มันเป็นแบบหมุน เอาปิดลง ถ้ายกขึ้นหมุนกลับมา มันก็จะล็อกแข็ง ติดไฟตรงนี้ปุ๊บ เผื่อบางทีเรา อ่า ไม่ชอบไฟที่เข้าตรงๆ บางทีถ้าไฟติดอยู่หลังตรงนี้ตรงๆใช่ไหม มันก็จะเจาะไปหน้า บางทีมันโอเวอร์ไป หรือว่ามีแสงจากตรงอื่นแล้ว เราใช้ตัวนี้ปุ๊บ ติดที่มือนี้ แล้วก็ส่องไปข้างๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย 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 ครบจริงจัง ครบแบบครบ ไม่เคยเจออะไรครบเท่านี้มาก่อนเลยนะ อันนี้ไม่ได้พูดเลยนะ อันนี้พูดจริง ทั้ง คือ คือได้ตัวขานี้มาเพิ่มความหลากหลายในการใช้งานมากขึ้น นี่เห็นไหม อ่า เราสามารถใช้เป็นไฟตัวนี้ได้ครับนะ เออ เราเปิดแล้วก็ชูไปได้ทุกที่เลย อ่า บางทีอย่างนี้ใกล้เกินใช่ไหม แล้วก็ชูไปไกลๆ เห็นไหม ชูไป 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 เออ นี่เห็นไหม อ่ะ เล่นกับไฟอันนี้อ่ะ อ๋อ เจ๋ง โอ้โห เฮ้ย มีอะไรมาให้พร้อมแบบเสร็จสรรพเลยครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อนะ ผมแนะนำซื้อเซ็ตคู่กันกับพวกขาตัวนี้ด้วยเลยนะ นอกจากไฟปุ๊บเราได้ขาด้วยอุปกรณ์เสริมพร้อมอย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะว่าไฟตัวเนี้ยสามารถไปติดได้ทุกที่เลยจริงๆ ทุกที่แบบทุกที่เลยจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก อ่า ประตูต่างๆ ตามขอบอะไรก็ได้ที่มันมีที่หนีบที่นั่น หรือว่าถ้าไม่มีอะไรเลยจริงๆ ขาตั้งวางเลย ปึ้ง จบ เนี่ย ก็เพิ่มความยาวได้อีก ก็เพิ่มความยาวตรงนี้ไปก็ได้ เห็นป่ะ คือ โอ้โห มันอิสระ อิสระบอกเลยอิสระมากจริงๆนะครับ เป็นไฟที่ครบเครื่องมากที่สุดหนึ่งตัว เท่าที่ผมเคยเจอเคยได้มาเลยนะครับ นี่ครับ ไฟพกพาอเนกประสงค์ D ยี่สิบห้า นะครับ แนะนำนะซื้อพร้อมขานี้ด้วยนะครับ สุดยอดเลย โอ้ย แจ๋ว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  เยี่ยม นะครับ ยังไงเพื่อนสนใจ ผมลิงก์สินค้าที่ใต้วิดีโอนะครับ ไปจัดกันได้ คนทำคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ย เรื่องแสงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับ จะทำให้ภาพมันน่าดู อย่างที่ผมบอกไป ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเนี้ย มันจะดูมืด มันดูแบบหมองๆไงไม่รู้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามีไฟหน่อยนึงเข้ามาปุ๊บ อ่ะ โอเค มันดูภาพสว่างขึ้น มันดูน่าดูมากขึ้นนะครับ ใครทำคอนเทนต์ควรจะต้องมีไว้อย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ไฟพกพา แถมมีคันเล็กนิดเดียว ไม่ต้องใช้เลยเลย พกพาแค่เนี้ย ใส่กระเป๋ากางเกงได้ด้วยนะครับ สุดยอด เห็นครับ ไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ อยากได้ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ วู้ แจ๋ว